คำว่า 도착해요 หรือ 도착하다 ในภาษาเกาหลีนะคะ ความหมายก็คือมาถึงหรือว่าไปถึงนะคะ ทีนี้คำนี้ค่ะเขาจะมีการใช้ที่บอกถึงจุดมุ่งหมายว่าเราไปถึงแล้วมาถึงแล้ว หรือว่าใครไปถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะ จะบอกถึงการเดินทางซะส่วนใหญ่นะคะ ว่าไปถึงแล้วนะ มาถึงแล้วนะอะไรนี้นะคะ อย่างเช่นเราไปไทยเรากลับประเทศไทยใช่ไหมคะ แล้วเราก็เราบอกว่าเรามาถึงประเทศไทยแล้วนะก็จะเป็น 태국에 도착했어요. 태국에 도착했어요. 태국 ก็คือประเทศไทยนะคะ 도착했어 ก็จะแปลว่ามาถึงแล้วค่ะ ถ้าเป็นในกรณีที่เราพูดเองนะคะ ว่าฉันมาถึงประเทศไทยแล้วนะ ก็จะแปลว่าเราไปถึงประเทศไทยแล้วค่ะ 태국에 도착했어요 มาถึงประเทศไทยแล้วค่ะ หรือเราจะพูดแทนคนอื่นนะคะ ว่าน้องสมมติเราบอกว่าน้องไปถึงเมืองไทยแล้ว ก็จะบอกว่า 동생이 태국에 도착했어요. 동생이 태국에 도착했어요 อันนี้ก็จะแปลว่า น้องไปถึงประเทศไทยแล้ว 도착했어 ก็คือถึงแล้วนะคะ ส่วน동생ก็คือน้องเนาะก็태국에ก็คือประเทศไทย ก็จะแปลว่าน้องไปถึงประเทศไทยแล้วค่ะ ในกรณีถ้าเราพูดนะคะ เราบอกคนอื่นว่าน้องเราไปถึงไทยแล้ว 동생이 태국에 도착했어요 น้องไปถึงประเทศไทยแล้วค่ะ หรือเรามาถึงบ้านแล้วเรามาถึงบ้านแล้วเราก็บอกว่าเรามาถึงบ้านแล้วนะก็จะบอกว่า 집에 도착했어요. 집에 도착했어요. กรณีนี้นะคะ ก็คือถ้าเราเป็นคนบอกใช่ไหมเราก็จะบอกว่าฉันมาถึงบ้านแล้วนะ집에 도착했어 มาถึงบ้านแล้ว 집에 도착했어요 หรือ 회사에 도착했어요. 회사에 도착했어요 ก็จะแปลว่าไปถึงบริษัทแล้วค่ะ หรือมาถึงบริษัทแล้วค่ะนะคะ 회사 บริษัทเนาะก็ 도착했어 ก็ถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะ ในกรณีที่เราอยู่ตรงนี้เราบอกว่าฉัน 도착했어 ก็แปลว่าเรามาถึงแล้ว หรือถ้าเราบอกถึงคนอื่น ถ้าพูดถึงคนอื่นนะ บอกว่าเหมือนเพื่อน친구가 회사에 도착했어 ในกรณีนี้นะคะ ก็จะแปลว่าเราพูดถึงคนอื่นใช่ไหมล่ะ ก็จะแปลว่าเพื่อนอะไปถึงบริษัทแล้ว 친구가 회사에 도착했어요 เพื่อนอะไปถึงบริษัทแล้วค่ะตรงนี้จะแปลว่าไปถึงนะคะ เพราะว่าเราพูดให้คนอื่น หรือเราจะบอกว่ารถเมล์มาแล้วรถเมล์มาถึงแล้วนะคะ ก็ 버스가 도착했어요. 버스가 도착했어요. 버스 คือรถเมล์นะคะ หรือรถบัสก็ได้รถบัสก็ได้นะคะ 버스ใช้ได้ทั้งสองอันนะ ทั้งรถบัสแล้วก็รถเมล์ก็จะแปลว่าในกรณีจะพูดถึงรถเมล์ก็จะแปลรถเมล์มาถึงละ 버스가 도착했어요 รถเมล์มาถึงแล้วนั่นเองนะคะ หรือเครื่องบิน 비행기가 도착했어요.
비행기가 도착했어요. 비행기 ก็คือเครื่องบินนะคะอ่ะกรณีนี้ก็แปลว่าเครื่องบินอะมาถึงแล้ว 비행기가 도착했어요. เครื่องบินมาถึงแล้วค่ะ หรือเราจะบอกเป็นสิ่งของก็ได้นะคะ อย่างเช่น ของขวัญบริษัท สมมติว่าบริษัทส่งของขวัญมาให้เรา เรารู้แหละว่าบริษัทอาจจะส่งของขวัญมาให้เรา แล้วทีนี้เราได้รับแล้ว เราจะบอกว่าของขวัญนั้นอะมาถึงแล้วนะก็ใช้เหมือนกันนะ ก็จะเป็น 회사 선물이 도착했어요. 회사 선물이 도착했어요. 회사 บริษัทนะคะ 선물 ก็คือของขวัญ ก็จะแปลว่าของขวัญจากบริษัทอะมาถึงแล้วค่ะ 회사 선물이 도착했어요. ของขวัญจากบริษัทนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ค่ะนี่คือคำว่า 도착하다 หรือว่า 도착해요 นะคะ ที่แปลว่า ไปถึงมาถึงเป็นการบอกจุดมุ่งหมายนะคะ ว่าเราไปถึงจุดมุ่งหมายแล้ว หรือว่าคนอื่นไปถึงจุดมุ่งหมายแล้ว หรือว่ามาถึงไปถึงนั่นเองนะคะ